เมืองพัทยานะครับ แล้วก็ท่าน เอ่อ ผู้ตำรวจ บิ๊กไบค์ทุกท่าน
ขออนุญาตครับท่านนายก เมืองพัทยานะครับ ท่านคุณชนาธิปแล้วก็
เอานั่ง
แนะนำนะคะท่านแรกนะคะแม่ติ๋มซีแลนด์
เมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ที่บริเวณสวนสาธารณะศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก ซอยชัยพฤกษ์ สอง เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการสัปดาห์มอเตอร์ไซค์และเสียงเพลงแห่งเสรีภาพ ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด บูรพาพัทยาไบค์วีค and Spirit of Heroes สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา นายประสาน นิกจี นายกสมาคมบูรพามอเตอร์ไซเคิลคลับ พร้อมเหล่าไบเกอร์ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก โดยเมืองพัทยาร่วมกับสมาคมบูรพามอเตอร์ไซเคิลคลับ กำหนดจัดงานโครงการสัปดาห์มอเตอร์ไซค์และเสียงเพลงแห่งเสรีภาพ ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด บูรพาพัทยาไบค์วีค and Spirit of Heroes สองพันยี่สิบสี่ โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณสวนสาธารณะ ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก ซอยชัยพฤกษ์ สอง โดยรูปแบบการจัดงานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ จิตวิญญาณของฮีโร่ เน้นด้านกิจกรรมรื่นเริง สร้างสีสันความสนุกสนาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ อันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว ให้กับเมืองพัทยาและประเทศไทยในภาพรวม สร้างความหลากหลายทางด้านการท่องเที่ยว ให้สอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยว โดยเป็นการท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่ม รณรงค์การขับขี่อย่างปลอดภัย สร้างจิตสำนึกที่ดีในการขับขี่รถจักรยานยนต์ รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนในท้องถิ่น ให้เข้ามามีบทบาทในการร่วมกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งปีที่ผ่านๆมาก็ได้รับการตอบรับจากบรรดาสาวกบิ๊กไบค์ทั้งไทยและต่างชาติจากทั่วโลกเป็นอย่างดี ภายในงานได้แบ่งกิจกรรมออกเป็น แปด โซน ได้แก่ Rock Stage King Stage Junior Stage Cowboy Indian Stunt Show รถเครื่องเสียง โซนร้านค้า และโซนร้านอาหาร ซึ่งในแต่ละวันได้มีกิจกรรมและการแสดงต่างๆที่น่าสนใจมากมาย พร้อมทั้งมีขบวนแห่รณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เปิดไฟใส่หมวก รอบเมืองพัทยาอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้เลือกสรรอย่างมากมาย ทั้งนี้บรรยากาศภายในงานพบว่ามีเหล่าชาวไบเกอร์จากหลากหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งจากประเทศไทย เข้าร่วมภายในงานจำนวนหลายพันคันเลยทีเดียว ซึ่งมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของชาวไบเกอร์ ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกลายเป็นกิจกรรมเพื่อเสรีภาพ ที่ชาวไบเกอร์ทั่วโลกจะต้องเดินทางมาร่วมงานนี้
ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ บรรยากาศยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ
ก็บรรดาฮีโร่ทั้งหลายนะครับ
ครับ
ที่มาแล้วเนี่ยเชิญ
เชษด้วยครับเชษปากปากน้ำไรเดอร์ครับเชิญด้วยครับปากน้ำไรเดอร์ครับ
ขวามือยังว่างนะครับมาทางนี้ได้ครับ
ค่ะ โอเค อ่ะ ขอเสียง
นะครับนายกสมาคมบูรพานะครับ Bike Week Bike Club นะครับแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ทางท่านรองนายกท่านสมาชิกสภาเมืองพัทยานะครับแล้วก็ท่าน พี่น้องนะครับทุกท่านครับก็นี่เป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่พวกเราได้มาพบกันนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นการจัดงานฮีโร่ในตัว บิ๊กไบค์ทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้เราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า ยี่สิบเจ็ด ปีที่จะจัดงานที่บูรพาที่เมืองพัทยานั้นถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องชาวพัทยาจากนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับวันนี้ก็ทราบ มีการรวมตัวกันนะครับที่ข้างๆศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับแล้วก็ได้ขับรถชมกิจกรรมอย่างมากมายที่มีหลายเวทีด้วยกันนะครับแล้วก็ได้มาพบปะในมิตรภาพที่ไร้พรมแดนนะครับทุกชาติทุกศาสนามารวมกันที่นี่นะครับก็ขอให้การจัดงานประสบความสำเร็จอย่างทุกๆปีที่ผ่านมาครับขอบพระคุณครับ
เรียน
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy